เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้อะไรยังไงนิโคลัส มิคเคลสันเปิดใจถึงมาซาดะ อิชิอิทีมชาติไทยยุคใหม่ก่อนจะบุกดวลกับญี่ปุ่นนะ โดยกันที่นิโก้ยืนยันว่าฟิตเต็มร้อยกระหายดวลญี่ปุ่นรู้ดีถึงผลงานของฮิอิชิอิดีโดยนิโคลัสที่เพิ่งจะหายเจ็บมากลับมาฟิตกันอีกครั้งหลังก่อนหน้านี้พลาดช่วยทีมชาติไทยมา2รอบในฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายนตอนนี้ร่างกายผมกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วและก็พร้อมช่วยทีมชาติไทยกันอีกครั้งก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากครับที่อาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่ได้ช่วยเหลือทีมชาติไทยเลยในช่วงเดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายนที่ผ่านมาผมเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อจะพักผ่อนหลังจากที่เดนิสซูเปอร์ลีกาปิดฤดูกาลไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก็พยายามจะรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอการได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้นผมคิดว่านี่คือโอกาสสำคัญญี่ปุ่นคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ผมทราบดีนะว่ามีความเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชผมเองก็ติดตามผลงานโค้ชของคนใหม่อย่างทางมาซาอิชิอิมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว และก็ได้คุยกับเพื่อนๆรวมถึงได้ยินสิ่งดีๆมากมายจากตัวเขาผมเนี่ยพร้อมที่จะร่วมงานกับเขาและก็จะพยายามทำงานอย่างหนักเต็มที่เท่าที่เรียนรู้เพื่อจะพัฒนาตนเองและก็ยกระดับทีมชาติไทยต่อไปสำหรับทางทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียววันที่ 1 มกราคมปี 67 เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงลุงเนเคลื่อนไหวทันทีหลังบุรีรัมย์นะฮะคือจับ เยือนอุตรดิตถ์ต้องลุ้นระทึกถึงเวลาต่อพิเศษเลยนะโดยการนี้ลุงเนเคลื่อนไหวแล้วนะฮะเมื่อจากทางที่บุรีรัมย์ภายใต้การนำทัพของอาร์เธอร์ปาปัสทำลุงเนลุ้นเหนื่อยอีกแล้วต้องลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะ97 นาทีกว่าจะได้ประตูชัยบุกไปเฉือนเอาชนะอุตรดิตถ์ไป 2-1 ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลช้างศึก FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายล่าสุดนั้นหลังเกมนะฮะลุงเนเคลื่อนไหวทันทีหลังบุรีรัมย์ต้องลุ้นระทึกต้องต่อช่วงเวลาพิเศษโดยเนื้อหาระบุเลยนะว่าได้ไปต่อได้เชียร์ต่อได้สู้กันต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ยืนเคียงข้างกันบุรีรัมย์สู้ไปด้วยกันนะงานผมเป็นแต่ว่างานนี้ลุงเนวินชิดชอบนะฮะก็ออกมาพูดถึงว่าเขายังไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้ไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะ AFF เปิดรายชื่อใหม่ 2 รายการ ทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิประเดิมล่าแชมป์ในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าทาง AFF ประกาศเปลี่ยนชื่อการแข่งขัน AFF รายการหลักนะฮะ 2 รายการในปี 2567 รายการแรก AFF เนี่ย Mitsubishi Electric Cup จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอาเซียน Mitsubishi Electric Cup โดยทัวร์นาเมนต์จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคม ปี 67 ด้วยรูปแบบเหย้าเยือนเหมือนเดิม ส่วนรายการที่ 2 AFF Women Championship จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นชิงแชมป์หญิงอาเซียน ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้น 2 รอบได้แก่ รอบคัดเลือก และก็รอบสุดท้าย โดยการแข่งขันถ้วยใหญ่ของอาเซียนในครั้งนี้ จะเป็นครั้งแรกในการคุมทัพล่าแชมป์ภายใต้การกุนซือใหม่มาสดาอิชิอิในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ 4 จุดสังเกตทีมชาติไทยชุดแรกของมาซาอิชิอิจะไปทิศทางไหน โดยกันนี้นะผมเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน บทบาทของเอกนิษฐ์และก็สุภโชค โดยเอกนิษฐ์ปัญญาและก็สุภโชคสารชาติ คือ 2 ผู้เล่นไทยที่ค้าแข้งในเจลีก โดยรายแรกเนี่ยกำลังไปได้สวยกับอุระวะเรดไดมอนด์ส่วนรายที่ 2 ก็กลายเป็นกำลังหลักของคอนเซสโปรไปแล้ว โดยการที่เล่นในลีกมาตรฐานที่สูงทำให้ทั้งคู่นั้นยกระดับฝีเท้าไปอีกขั้นหนึ่งทว่าก่อนหน้านี้พอกลับมาเล่นในทีมชาติ ผลงานดันไม่เป็นไปตามความคาดหวัง โดยเฉพาะสุภโชคที่ถูกมองว่ายังไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ตนเองถนัดนัก บทบาทในรุกของจากทางซัปโปโรเองนั้นมักจะถูกมีไฮโรเปโตวิชนะฮะจับไปยืนเป็นกองหน้ากึ่งปีกทางฝั่งซ้าย และผลงาน 7 ประตูจาก 24 เกม ในช่วงซีซั่น 2023 ก็บ่งชี้ชัดเจนแล้วว่านี่คือพื้นที่ที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทว่าพอมาเล่นให้กับทางทีมชาติไทยในยุคของอเล็กซานเดร์โปรกิงกลายเป็นว่าสุภโชคถูกโยกไปยืนทางฝั่งขวา และผลที่ออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเด็กหนุ่มจากจังหวัดศรีสะเกษไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดออกมาได้ ดังนั้นการเปลี่ยนมาเป็นมาสดาอิชิอิจึงน่าสนใจที่ว่าสุภโชคนั้นจะได้เล่นตำแหน่งใด ส่วนในรายของเอกนิษฐ์ปัญญา ซึ่งก็ค่อยๆเข้ามามีส่วนร่วมกับทางอุระวะเรดจิรนิตซึ่งมีส่วนมามากนะฮะ ซึ่งบอนี่ถูกวางให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าในครั้งนี้ ซึ่งการที่ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีชนาธิปสงกรสินน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของกองกลางชาวจังหวัดเชียงราย เพราะมองมุมไหนยังไงเขาก็ดูเหนือกว่าทุกคนที่ถูกเรียกตัวเข้ามา สุดท้ายแล้วคนตัดสินใจก็คืออิชิอิว่าจะให้เขายืนออกตำแหน่งไหนกันแน่ในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 ปราการหลังตัวกลางจะเป็นใครตามรายชื่อที่ประกาศแบบระบุตำแหน่งนะฮะปรากฏว่ามีเซนเตอร์ฮาฟติดมา3รายได้แก่สุพรรณทองสงจักรพันธ์ไพสุวรรณและก็เอเรชเดเราะซึ่งแต่ละคนนั้นมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปสุพรรณเนี่ยฟอร์มดีกับแบงคอกและก็มีส่วนสำคัญนะฮะในการที่ เกมรับที่เสียไปมากเพียงแค่5ประตูจากทั้งหมด12เกมซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดแล้วในไทยลีกในขณะนี้ซึ่งจักรพันธ์ก็คลาสบอลเยี่ยมทางบอลแจ๋วและที่สำคัญนะฮะคือเคยร่วมงานกับทางมาซาอิชิอิมาแล้วดังนั้นกุนซือชาวญี่ปุ่นจึงมีคู่มือในการใช้งานเป็นอย่างดีเอเรสเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ลูกกลางอากาศไว้ใจได้แถมยังมีลูกทุ่มเทเกิน 100% ทุกครั้งที่ลงสนามไม่ว่าจะในระดับสโมสรหรือระดับทีมชาติก็ตามที ทั้ง 3 คนคือกลุ่มปราการหลังตัวกลางชุดแรกที่ทางอิชิอิเรียกตัวเข้าสู่ทัพช้างศึกชุดใหญ่ทว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่อยู่ในช่วงข่ายเซนเตอร์ฮาฟนั่นก็คือกฤษดากาแมนกัปตันทีมชลบุรี FC คือนักเตะตัวเลือกแรกของอเล็กซานเดร์โปรกิงตำแหน่งกองหลังแต่พอกลับไปเล่นให้กับสโมสรเขาถูกจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอยู่เสมออาจจะจริงที่ทางกฤษดาเคยเล่นเซนเตอร์ฮาฟมาก่อนในสมัยเยาวชนแต่ด้วยรูปร่างที่ไม่สูงใหญ่มากมายนักจึงขยับขึ้นมาเป็นกองกลางซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากแม้ว่าต้นสังกัดตนเองจะกำลังในช่วงที่ย่ำแย่แต่ฟอร์มส่วนตัวของเขายังอยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจากทางโปรกิ้งเป็นอิชิอิซึ่งจะนิยมระบบ 4-3-3 เช่นกันจึงน่าสนใจว่าคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นการจับคู่ระหว่างใครกันบ้างในครั้งนี้ไหม จะมาคนข้อที่ 3 ศิวรักษ์เทศสูงเนินกับคุณค่าที่คุณคู่ควรตำแหน่งผู้รักษาประตูมาสตาอิชิอิเลือกมาเพียงแค่2คนคือศิวรักษ์เทศสูงเนินจอมหนึบจากบุรีรัมย์และก็ปฏิวัติคำไหมมือเก่าของทางแบงคอกนี่คืออีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะทั้งคู่คืออดีตผู้เล่นที่เคยร่วมงานกับทางกุนซือชาวญี่ปุ่นมาแล้วในระดับสโมสรปฏิวัติคำไหมคือมือหนึ่งของสมุทรปราการซิตี้สโมสรแรกในไทยที่อิชิอิเข้ามาคุมทัพเช่นเดียวกันกับทางศิวรักษ์เองก็ครองพื้นที่เฝ้าเสาให้กับทางบุรีรัมย์มาอย่างยาวนานก่อนที่ทางเทรนเนอร์ในวัย 56 ปีจะเข้ามารับงานที่ช้างอารีนาซะอีกดังนั้นการที่ทางอิชิอิเรียกศิษย์เก่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูมาเพียงแค่2รายมันจึงเป็นบ่งบอกอย่างชัดเจนนะว่าเขารู้ดีนะว่าทั้งคู่นั้นมีความเก่งกาจและสามารถช่วยทีมชาติได้อย่างไรบ้างในครั้งนี้ แต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดก็คือในรายของศิวรักษ์เองที่เพิ่งกลับมาติดทัพช้างศึกหนแรกในรอบกว่า1ปีครึ่งเพราะหนล่าสุดที่เขาเล่นให้กับทางทีมคือช่วงเดือนมิถุนายนปี 2022 เลยนะ โดยมันคือเรื่องแบบน่าเหลือเชื่อเพราะหมอนี่คือหนึ่งในผู้รักษาประตูดีที่สุดนะฮะที่เมืองไทยเคยมีมาแถมผลงานกับทางต้นสังกัดยังอยู่ระดับที่แบบสูงมากๆด้วยแม้จะอายุปาไปใกล้เกือบวัย 40 แล้วแต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคต่อฟอร์มในสนามของนายทวารชาวนครราชสีมาเลยสักนิดเดียวและข้อสุดท้ายข้อที่ 4 แผงมิดฟิลด์จะเป็นจัดตัวเช่นไรดี รายชื่อผู้เล่นที่ทางมาซาทาดะ อิชิอิเรียกตัวเข้ามาน่าจะมีเพียงแค่ศิวรักษ์เทศสูงเนินธีราทรบุญมาทัน นิโคลัส มิเคลสัน และก็ธีรศิลป์แดงดาเท่านั้นที่การันตีตัวจริง โดยนอกนั้นต้องแย่งกันลงสนาม ไม่เว้นกระทั่งสองแข้งเจลีกอย่างทางเอกนิษฐ์ปัญญากับสุภโชคสารชาติ คู่เซนเตอร์ฮาฟก็เดาใจได้ยากว่าทางกุนซือชาวญี่ปุ่นจะเลือกใครเป็นกองหน้ากึ่งปีกก็ดีๆทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบดินทร์ผาลาหรือรุ่งนัทภูมิจันทึกก็ฟอร์มร้อนแรงในศึกลีก แถมยังมีปฐมพลเจริญรัตนพิรมที่ขยับมาเล่นได้ รวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาก็เล่นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเอกนิษฐ์และก็สุภโชคจึงไม่ชัวร์ว่าจะได้ออกสตาร์ทเลยหรือไม่ในครั้งนี้ และนี่นะผมก็เป็นการพูดถึง 4 ประเด็นร้อนนะฮะที่ทางยุคของมาซาทาดะ อิชิอินั้นจัดทัพในแบบนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ